สิ่งดีๆจากวิกซอสะอาดนานสบายแรงตัวช่วยในการล้างห้องน้ำต้องนี่เลยครับวิกซอสมาร์ทใช้ดีจริงๆครับล้างห้องน้ำสะอาดนานไม่จำเป็นต้องล้างบ่อยเพราะวิกซอมีสารเคลือบกันคราบคราบจึงไม่เกาะติดง่ายและช่วยลดการสะสมคราบครับ
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญต้องบอกว่าวิกซอสมาร์ทขวดนี้เป็นสูตรเข้มข้น ขจัดคราบฝังแน่นออกง่ายมากฆ่าเชื้อ 99.9%สบายแรงสุดๆ แถมสะอาดนานด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีพ่อพี่น้องมากหนาหลายตา
ค่ะ
โดยเฉพาะขอบคุณศิลปินหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ ที่มารวมทรงดวงวิญญาณอีพอของเฮา ผู้เฒ่าล่มหายตายจากช่วงนี้ หลายผู้หลายคน
หลายผู้หลายคน
ใจวีใจว่อนใจวิวว่าฉันต่อไปค่ะ
บอกว่าแต่ผู้เฒ่าดอกไม่รุ่นกระตายเป็นคือกันว่าแต่เฮาอย่าใส่ชีวิตให้มันประมาทกันแล้วกันเนาะ
อีห่า
แม่นหยัง
เหยียบแม่นบ่มีเงินจ่ายค่าเลข
เป็นหยังคือว่าจังสั่น
ไข่แน่ปูกูตาย
เอา เกี่ยวหยังกับปูตาย
กันจังได้เงินมาจ่ายค่าเลขนี่
โอ้ย
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวไปถามก่อนซื้อเบิร์ดหลายปันไดเลขนั่น
7,000พุ่น
อีนี่ขึ้นทุนย่อนปูเท่ากัน
โอ้ ออกมาที่หลังมูอีหยังเจ้าก็ว่าเถ่าโกโซโกมูแท้
เจ้าเห็นว่าศิลปินหลากหลายเพิ่นมาส่งดวงวิญญาณอีพอเฮา
มีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
เจ้ามีหยังทางเจ้าทางขอนแก่น
ขอนแก่นบ้านข่อยมีแตะล่ำซ่อนแล้ว
เอาล่ำสู่พ่อพี่น้องฟังเนี่ยเป็นหยัง
เอาก่อนนี่ล่ำ
ต่างตอบบุญแท่นคุณพ่อพี่น้องแม่ขั้วเฮา
เอาแค่
ผู้ซอยการซอยงาน
แค่จากบาทในอวัด ข่อยก็ออกสองเทียนแล้วเนาะเพื่อพ่อได้มือนี่ ข่อยไปหาชุดขึ้นมือเจ้าอยู่
คือมีพ่อป่ะนี่
ใส่เขาแล้วกลัวมันตุ๊กตาเตี้ยงแก่กูได้ถอด เอาก่อนขอนแก่นแต่สมัยเป็นเบาเนี่ย มาแล้วเด้อคุณนา คุณนาป้านาบาวคือเต้นข้าวตั้งแต่กี้ปางนั้นยังบ่ลืม พ่อมาเห็นแล้วกะเปิมปีติเปิบกะใจกีดสมกับผมแน่นอนคิดว่าสิมาเห็นเจ้า
ปาทำนองเก่าแก่ทำนองอินตาผมต้นนี่
ล่ำขอนแก่น
บ่
พี่น้องฟังเอาไว้นี่ท่านดีอีกที่ไม่ล่างใสๆเกียงเกียงมาแล้วบอกเกามอง เสนอแด่พวกพี่น้องถูกถั่วหัวละแหงฟังเรื่องดีราคาแพงหมู่หมอลำเงินล้าน
อันนี้วาดพ่อย่องตัวนี้ เอาวาดพ่ออิน พ่อระเบียบเนี่ย
พ่อระเบียบ
ระเบียบ
พ่อระเบียบเราล่ำหวาน ปีตัวโน้ขึ้นไว้แก้ว คุณพ่อแม่เท่ามาวอนฟังคำสอนของบิดาลูกบ่ลืมพระคุณเจ้า
ทำนองรัตนศิลป์อินตา
โลกในหนาวในทองพระบราวยืนซากลางส้มมาแจนทวงแม่แล้วแสนเป็นห่วงหวานข้าเป็ดแสบอ่อนแต่ไปลิ้นแม่บ่เลี้ยง
เอาระเบียบซะเอาพอเบียบ
พ่อแต่ทศสมาธิเนื้อการประสูติแม่ทนเก็บเมื่อเก่าหัวขั้วเล็บจนเหงื่อส้มน้ำลายย่อย
ทำนองอินตาซะ
อัศเลยเลี้ยงลนปานใส่ฝนลงห้ำเหียดสองตีนแม่แล้วหางสีเสียดแป้นแขนยือว่าทวงโยน
เอาทำนองเขาสวนกวาง
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เขาสวนกวางปิ้งไล่ขวางหรือไล่ลองขั้นได้ลองกินแล้วจะลงห้องว่าปิ้งไก่
วางสั้นที่ทำนองเขาสวนกวาง
ใครต้องบ่ได้ใส่เกี่ยวตีน
ประกาศให้เพิ่นด่วนขึ้น
ยังอีก
ประกาศไม่เอา
งองูขอไข่8144นครราชสีมา ขอไข่ขอไข่6025อุดร ไปเคลื่อนรถออกด้วย
ด่วน
นักข่าวจะออก
นักข่าว
นักข่าวพระท่านได้ออกแต่เป็นเวียนผุน
อย่าเพิ่ง
ประกาศรอบที่สอง
อย่าเพิ่งเคลื่อนก็ได้มาทำข่าวตลกก่อน
ที่ทำข่าวไปจังไหนพบชายแต่งตัวค่ายหญิงสิติ
บ้านเจ้าเด้เอ็นนี่ยังบ้านบ้าน
ดีกว่าชายอ้วนอยู่
บ้านเจ้าบ้านเจ้า
เบิ้งอ่ะนะแค่เจ้าควักนั่นเอ็นเอ็นอยู่หัน
ตลกอาวุโสตัวนี้ พ่อเจ้าซื้อในวงการอีหยังก็เฮ้ยข่อยเกิดบ่ท่าน
แม่นมจอย
โอ้แม่นมจอยโอ้ขอบคุณแม่นมจอยเด้อ
เราเศร้าแล้ว
คันบ่มีเพิ่นกับบ่มีเฮา
เอาคือวางสั่น
คันเพิ่นบ่เศร้าเฮากับบ่ได้เล่นมึงต้องวาง
วางสั่น
มีสองอย่างบ่เศร้ากระต่ายวงการหมอลำ
บ้านเจ้ามีหยัง
เอาก็มีทำนองล่ำคือกันล่ะเนาะ
เอาทำนองย่างตลาด
ทำนองย่างตลาด
โอ้กูคือเห็นนั่นปิ้งไก่ย่างตลาด
โฆษณาว่าสั่นแหงขึ้นติดใจนี่
ฟอนมันหวานแบบนี้
โลกมนุษย์เปลี่ยนเรื่อย
ของเขา
มาสวดลวดจะเดี๋ยวนี้
โอ้ยจะด่ากูคักไร คนชิงลูก
ละเวลานี่เด้อคุณพอง
เสียงไงแต่นอกบ้านเนี่ย
ละเวลาหมุนบ่หยุดยังหมอลำดัง เอ้ยลมเป็นลาว
มันคือหมาเห่า
ทำนองบ้านกูมาบ่มวนครับเถอะ
มวนมวนมวน
มีละพงละ
ธรรมดาของเก่าราคาตกต่ำต้อยหมอลำน้อยเอ้ยปัดแหลแอนแซง
แค่นหยังเกาะ
กูเลยสิหักเบีย คันสิเปรียบน้อยแกงแกงโลกเขาอยู่ปัจจุบันมันคือกับโรงละครอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ย
โอ้ยตายซะ
ทำนองบ้านกูคือเป็นคือสีห้าเถอะ
มันเป็นน้ำเจ้าของล่ำนั่นแหละ เพื่อนล่ำคือจังพ่อเบิงอยู่สันดอก
เออ
ถ้าอยู่ดอกบ้านใดก็มีเบิดแต่ว่าไสยภูมิบ้านนี่นี่บ่มีหอดรถด้วยนี่
เอาคือว่าบ่มีหอดรถ
เอาไปบขสนี่บ่มีรถจอดได้ขี่เลยไสยภูมิบ้านนี่สมโอนี่
คือว่ามันนอกเถอะ
เลี้ยงใส่ไหลยังขัด
บ่เอาบ่ได้ยินเขาเจ้าว่าติ
ว่างไหน
ไสยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน บ่มีบ่ว่าไสยภูมิมีรถยนต์จอด
บ่ปอบมึงเลยเนาะ
มา
นักเลี้ยงใบเศร้าเขา
ขอบคุณคุณแม่วันเพ็ญด้วยนะ
ขอบคุณครับคุณแม่วันเพ็ญ โอ้ยเอาบุญพี่น้องเอาบุญมันนี่ค่อยกินค่อยมวนค่อยเมาไป มวนเซินโฮเซล
อะเล็กๆน้อยๆจากทีมตลกของเฮาพอศิลปินหลากหลายเหลือเกินเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เอาฝากซื้อฝากเสียงก่อนก่อนเฮาสิไปกระไดให้พี่น้องรู้จักสูตรนี่เป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขันสูตรเก่าบ่เศร้าสูตรใหม่ก็บ่ได้เล่น
จ้า
แต่ว่าเพิ่นก็วนเวียนกันไปมาหาสู่คือกันลูกสายเลือดเสียงอีสาน เบิดฟ้าเบิดแผ่นดินเมื่อวานนี่มานี่ป๊าดอ่อนซ่อนสมพอแล้วสั่งเนาะอย่าเอ็นเนาะ อ่ะฝากซื้อฝากเสียงเอาไรอ่ะตัวมาตะฟังพูดละผู้งามๆก็มู
ผู้โตน้อย
แรกบ่สวัสดีค่ะหนูน้องสมโอล้อเดียวค่ะ
สดๆน้องสมโอแน่นี่ล่ะแม่ขั้วแม่นกย่ามปิดวง
สาวเอ็นสีผ้าเพื่อนจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
น้องเกมจิรากรเสียงอีสานครับ
น้องโมสาวแต่แวดสวัสดีค่ะ
เอาผู้ขาทะลุพรสายย้ายหาฟ้าสถาน
เอาน้ำพาพี่น้องเข้าสู่การแสดงของทีมงานเสียงอีสานช่วงต่อไปจากทีมโลเข้าหมอบข้อมสูงพ่อพี่น้องเพียงสมีพ่อกันไม่ช่วงหน้าสวัสดีค่ะ